ครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนลูกลอยถังน้ำมันโตโยต้าดิสนะครับ ตัวนี้นะครับ โตโยต้าสองพันสิบสี่นะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นนี้เลยนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนลูกลอยครับ มันไม่เที่ยงตรงครับ ครับ เข็มน้ำมันมันไม่ค่อยเที่ยงตรงนะครับสมมติแบบนี้นะครับ อ่า บางที ที่ครึ่งถังนะครับ ขี่ไปขี่ไปประมาณห้าโลสิบโลแป๊บเดียวมันลงมาไอตัว C ตัว E เลยนะครับ บางทีก็ครึ่งถังเติมแค่สองร้อยมันก็ขึ้นมาเต็มเลยครับ ตัว F เลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะ เอารถออกไปจอดข้างนอกเลยนะครับ โอเคครับ จอดตรงนี้ครับ ครับ เดี๋ยวต้องรื้อเบาะนี่นะครับ ต้องรื้อเบาะนี่นะครับ ยกนี่ยกนี่นะครับ อยู่ใต้นี่นะครับ ครับผม ครับเอามาจอดแล้วครับ วัดโถ หนักเหมือนกันนะ โอ้ โอ้โห หนักเหมือนกัน โอ้ แน่นปึ๊กเลยครับท่าน ออกมาแล้วครับ ต้องรื้อตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้ออกมานะครับ ยังไม่เคยแกะเลยครับ เป็นขี้หมาแห้งเฉยๆครับนี่ครับ เออ ปิดกันเหม็นกันน้ำมันครับเนี่ย ค่อยง้างขึ้นมาครับเออ ค่อยๆง้างขึ้นมาครับ ค่อยง้างขึ้นมาครับ อืม โอเคครับง้างขึ้นมาได้ครับ เออโอ้โหนี่ครับ เจอแล้วครับอือ เหนียวดีนะครับเนี่ย เหนียวดีมากครับ ขี้หมาแห้งครับ อืมต้องครีมครีมนี่นะครับ ตัวนี้ก็ต้องปลดล็อกด้วยนะครับเนี่ย อืม ปลดล็อกแบบไหนครับเนี่ย ต้องปลดล็อกนี่นะครับ ครีมบีบนี่กันนะครับ เข็มขัดรัดมันครับ ต้องดึงตัวนี้นะครับ อืมนิ่มๆครับ ถ้าถ้าน้ำมันมันหยดก็ใส่นี่ครับ ถ้าไม่หยดก็แล้วไปนะครับ อ่าไม่หยดครับ ไม่หยดก็แล้วไปนะครับ อืม ไม่หยดก็แล้วไปนะครับ อืมไม่หยดครับไม่หยด ต่อไปก็คลิปตรงนี้ด้วยนะตรงนี้ด้วยตรงนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มีคลิปล็อกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีคลิปล็อกนะครับ สายมันก็นิ่มดีอยู่นะครับเนี่ย อ๋อ ตัวนี้เขาล็อกนี่หรือเปล่าครับ น่าจะมีคีมล็อกตรงนี้หรือเปล่าครับเนี่ย อืม ตรงนี้คลิปล็อกนะ นี่สายนี่ อันนี้ล็อกแบบไหนครับ ล็อกแบบไหนครับเนี่ย เดินมันนะครับ ดึงนะครับ ดึงแบบไหนครับเนี่ย ไม่เคยถอดนะครับ นี่ที่ล็อกมันนะครับ ล็อกแบบไหนครับเนี่ยไม่เคยถอดนะครับเนี่ย ครับส่วนตัวนี้ถอดออกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับนี่ครับน้ำมันพุ่งนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยเช็ดมันนะครับ ส่วนตัวนี้ออกแบบไหนครับ งัดตรงนี้เลยนะครับดึงออกมาเลยนะครับนี่ครับ ปลั๊กสายไฟ อันนี้ครับ ทีนี้ก็เหลือน่าจะเป็นเบอร์แปดนะครับนี่ครับเออ เบอร์แปดนะครับนี่ครับ อืมครับ ทั้งหมดมีกี่ตัวสี่แปดตัวครับทั้งหมดครับ ทั้งหมดมีแปดตัวเลยนะครับเนี่ย ทั้งหมดมีแปดตัวนะครับ ทั้งหมดมีแปดตัวนะครับ เรามาลองมันไว้ก่อนนะครับ หากระป๋องมาลองมาก่อนนะครับ ดูนะครับกระป๋องครับ เดี๋ยวมันหายครับ อืม มีสปริงเด้งมาด้วยนะครับ เด้งออกมาแล้วครับเด้งออกมาแล้วครับ เออ โอ้โหน้ำมันก็จะเต็มถังนะครับเนี่ย น้ำมันจะเต็มถังจริงๆด้วยครับเนี่ย ต้องค่อยๆเอาออกนะครับ โอ้น้ำมันจะเต็มถังครับเนี่ย นี่ครับน้ำมันจะเต็มถังครับ ตรงรุ่นหรือเปล่าเนาะ รถไหนครับ โอ้สายมันครับ โอ้โหนี่ครับ ยกขึ้นมาแล้วครับ ยกขึ้นมาแล้วครับ อืมน่าจะตรงอยู่ครับเนี่ยครับ โอ้โหน้ำมันมันค้างอยู่ในนี่นะครับ น้ำมันค้างในนี่หน่อยนะครับเออ โอ้โหให้มันหยดลงไปก่อนนะครับ น้ำมันมันค้างในนี่นะครับ นี่ครับ อืมออกมาทางนี้ครับ อืมเทน้ำมันก่อนนะครับ โอเคครับโอ้ น้ำมันเต็มถังเลยครับเนี่ย โอ้น้ำมันเต็มถังครับ ครับ แกะออกมาแล้วดูน้ำมันเลยครับโอ้โห จะเต็มถังเลยนะครับเนี่ย อืม ครับแกะออกมามันก็คล้ายๆกันอยู่นะครับน่าจะตรงรุ่นอยู่นะครับ เนี่ยครับ เหมือนกันเดะอยู่นะครับ แกะออกมาก่อนนะครับ ดูว่าเหมือนกันไหมครับ อืมเหมือนกันเดะเลยครับ นี่ครับ โอเคครับใส่กันได้เลยครับเนี่ย อืม ตัวนี้อาจจะเล็กนิดนึงครับเปรียบเทียบนะครับ แต่ก็น่าจะใช้กันได้นะครับ อืม โอเคครับเดี๋ยวเรามาวัดโอห์มดูนะครับ ครับลองวัดโอห์มดูนะครับตั้ง R คูณสิบนะครับ zero โอห์มก่อนนะครับ นี่ครับให้เป็นศูนย์โอห์มนะครับ ก็วัดดูนะครับ ดูว่ามีกี่โอห์มนะครับ อ่าสมมติว่ามันมาทางนี้ก็นะครับ อ่า ค่อยๆเลื่อนนะครับนี่ครับ ค่อยๆเลื่อนนะครับ สองร้อยโอห์ม สามร้อยโอห์ม ประมาณห้าร้อยโอห์มนะครับ สุดแล้วครับเนี่ย ห้าร้อยโอห์มนะครับ สุดแล้วครับ เดี๋ยววัดของมันเท่าไหร่ครับ ค่อยๆงัดนะครับ ต้องมีล็อกมันอยู่นะครับ นี่ครับ เออ
บ้านหลังนี้ขายได้แล้วเหรอ
เออทำไมขายแพงยังไง
ไม่เห็นมีป้ายเลย
เออ
แสดงว่ามีคนเอาแล้วมั้ง
แพงมากเลยนั่นน่ะ ลุงลุงจ่าไม่ซื้อเหรอ ไม่ซื้อเหรอ งัดแบบไหนครับ ไม่เคยงัดครับ เออ งัดแบบไหนครับมัน ต้องมีช่องงัดของมันนะครับ งัดแบบไหนครับด้านเนี้ย เดี๋ยวลองวัดโอห์มมันดูก่อนนะครับ วัดในนี่มันจะง่ายครับ ถอดมาวัดนะครับ ถอดตัด ออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวใหญ่นี่ครับ ตัวใหญ่นี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับ จะวัดดูนะครับ มันมีกี่โอห์มครับ มีกี่โอห์มครับ วัดดูนะครับ zero โอห์มกันนะครับ อืม ห้าร้อยเหมือนกันเลยครับ เนี่ยสุดแล้วครับเนี่ย ห้าร้อยโอห์มเหมือนกันนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ ห้าร้อยโอห์มเหมือนกันนะครับ สุดแล้วครับ เนี่ยครับ ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ สุดครับ นะครับ ความจริงล้างๆหน่อยก็น่าจะได้นะครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ซื้อก็ล้างๆหน่อยน่าจะได้ครับตัวนี้ ตัวนี้มันเขียนหนึ่งเจ็ดสามครับตรงนี้ครับ ตัวนี้มันเขียนหนึ่งสี่สามครับ หมายความว่าอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ตัวนี้หนึ่งเจ็ดสามครับมันเขียนไว้ครับ แต่ก็น่าใช้กันได้ครับดูท่าทางเปี้ยเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับแกะดูครับ โอ้ <coughs> งัดอยู่นานครับจนอันนี้แตกนะครับ ที่แท้ปลดล็อกตรงนี้ครับ นี่นะครับ ปลดล็อกตัวนี้นะครับ ก็ดึงลงนะครับแค่นี้ออกแล้วครับ นี่ครับ ออกแล้วครับโอ้งัดอยู่นานจนอันนี้เสียเลยนะครับแตกเลยนะครับ ดีนะซื้อมาใหม่ครับ ตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับเหมือนเดิมนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ดันขึ้นนะครับ นะเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับ โอเคครับนี่ครับ สายก็ตามมันนะครับเข้านี่นะครับ เข้านี่นะครับ ก็ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเขาล็อกมาเลยนะครับ ครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ หรือว่าจะมาอย่างนี้ก็ยังได้นะครับ นี่ครับ ใส่ตรงนี้นะครับ เสียบตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเสียบนี่นะครับ นี่ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แค่นี้นะครับ จะเก็บข้างในนี่ก็ได้นะครับมันจะสวยนะครับนี่ครับ ผ้าอะไรก็ไม่รู้ครับนะครับ เก็บในนี้ก็จะสวยนะครับ ผ้ารองมานะครับนี่ครับ จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ของเก่านะครับของเก่านอกนะครับนี่ครับของเก่านะครับ นี่นะครับของเก่านะครับ นี่ก็ใส่ตามผ้ามันก็ได้นะครับ นี่ครับ ผ้ารองนะครับ นี่ครับผ้ารองครับ นี่ครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ ตรงรุ่นอยู่นะครับ นี่นะครับตรงรุ่นแต่หน้าไม่ใช่ของแท้ครับของแท้มันเป็นสีนี้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แต่อันนี้มันน่าจะเป็นของเทียบนะครับนี่ครับ น่าจะเป็นของไต้หวันนะครับ โอเคนะครับเราไปใส่กันเลยนะครับ สปริงเด้งเด้งดึงนิดหนึ่งนะครับ สปริงเด้งเด้งดึงดึงนะครับนิดหนึ่งนะครับ มาสักสองตัวนะครับ มาสักสองตัวไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับใส่สักสองตัวก่อนนะครับนี่ครับ ใส่ให้มันตรงรูนะครับ ใส่ให้มันตรงรูนะครับ เดี๋ยวนะครับ มันยังไงยังไงอยู่ครับ อ๋อ มันต้องตรงอันนี้ด้วยนะครับ มันต้องตรงแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ครับต้องตรงรูตรงอะไรนี้ด้วยนะครับนี่ครับ เมื่อกี้ก็ลืม mark ไว้นะครับ อืมเมื่อกี้ลืม mark นี่ตรงนี้นะอ๋อตรงนี้นี่เมื่อกี้ไม่ได้ตรงนี้นะครับ เออต้องหาทางตรงนี้นะครับ อืมครับ อืม กินไม่ตรงรูครับ มันต้องหาที่ตรงรูด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนหาก่อน อืมวันหลังต้อง mark ไว้เลยนะครับ ถ้าไม่ mark เราไม่รู้ตำแหน่งมันนะครับ เออนี่ใช่นะครับนี่ครับรูตรงเป๊ะนะครับ รูมันตรงเลยนะ นี่ครับ วันหลังแกะต้อง mark ด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูก็จะตรงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงก็ตรงหมดเลยนะครับทุกรูนะครับ ตรงก็ตรงหมดทุกรูครับนี่ครับ นี่นะครับ ตรงก็ตรงหมดเลยนะครับทุกรูนะครับ อืม ยำยำก็นะครับ อือ อือ ยำให้มันพอประมาณมือนะครับตึงๆครับ ไม่ต้องหมุนแรงนะครับเดี๋ยวจะหวานนะครับ ให้มันตึงๆมือก็พอนะครับ นี่ครับให้มันตึงๆมือครับ โอเคครับ ใส่ลูกยางนะครับ ใส่ลูกยางก่อนนะครับ นี่ตัวนี้จะมีตัวล็อกนี่นะครับนี่ ล็อกตรงนี้นะครับ เห็นล็อกตรงนี้นะครับ ใส่ไปแล้วก็ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับคลิปล็อกนะครับ โอ้ยขี้หมาติดมือนะครับ นี่ครับคลิปล็อกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดันดัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ รอยเก่ามาเลยนะครับ รอยเก่าครับ ตรงนี้ข้อหายใจนะครับไม่มีนะครับ ก็เหลือแต่ล็อกแค่นี้นะครับ ก็สายไฟตัวนี้เสียบแค่นั้นนะครับ ครับล็อกเข้าไปแล้วนะครับสุดแล้วครับสุดแล้วก็ล็อกครับผม นี่ไม่มีครับมีแค่นี้นะครับสามเส้นนะครับ นี่ก็ปลั๊กนะครับเออปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ เออดังแป๊กครับผม นี่ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ตามเดิมนะครับนี่ครับ ตามเดิมนะครับ นี่ครับเออรอยมักอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับมีรอยมักด้วยนะครับนี่ครับ เออแค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ อืมเสร็จแล้วครับนี่ครับ มีอะไรแล้วครับ เสร็จครับ ครับเสร็จแล้วลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ อืมขึ้นแล้วครับผม น่าจะตรงอยู่นะครับ ต้องใช้ไปก่อนนะครับ ใช้ไปก่อนนะครับดูว่ามันเวลามันครึ่งทางนี่มันจะลงไวไหมครับ ของผมของเก่าเนี่ยเวลาครึ่งทางนี่ขี่ไปห้าโลสิบโลนี่จะลงมาตัว E เลยนะครับ นี่ครับ เนี่ยจะลงมาตัว E นี่นะครับ ครึ่งทางเวลาเติมสองร้อยนะครับขึ้นมาตัว F เลยนะครับ <coughs> อันนี้น่าจะตรงนะครับ โอ้ลองใช้ดูนะครับ ครับเป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับ เปลี่ยนลูกยางเปลี่ยนใน ลูกลอยโตโยต้านะครับ ตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ครับ สองพันแปดถึงสองพันสิบสี่ นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงรุ่นอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่ของแท้นะครับ ดูท่าทางแล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ